คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของแอด Panya แอด Panya งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอด Panya ให้เด่นเลขเจ็ดรองเลขสี่ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแอด Panya ให้เลขเจ็ดกับเลขหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้เลขเจ็ดกับเลขหกเข้าเลขหก เลขหกเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้แอด Panya ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อตาแปะเก้าเก้างวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตาแปะเก้าเก้าให้เลขสาม เลขหก เลขเจ็ด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตาแปะเก้าเก้าให้ หนึ่งแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้ หนึ่งแปด หนึ่งแปด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตาแปะเก้าเก้ายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อสุภาพบุรุษงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุภาพบุรุษให้เลขเจ็ด เลขเก้า เลขห้า เลขหก ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าศูนย์ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาพบุรุษให้ แปดหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้ แปดหนึ่ง ออก หนึ่งแปด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันดูว่างวดนี้สุภาพบุรุษยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อบารมีพ่องวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บารมีพ่อให้เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด ตัวเดียวให้เลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ชุดสามตัวให้ หกสี่เจ็ด สองห้าหก แปดเจ็ดหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบารมีพ่อให้ แปดหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกหกหนึ่งแปดให้แปดหนึ่งออกหนึ่งแปดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้บารมีพ่อยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อจิตรกรงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจิตรกรให้เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจิตรกรให้หนึ่งศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งศูนย์ให้หนึ่งศูนย์ออกหนึ่งศูนย์ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จิตรกรยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเจ้าพ่อปากแดงงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ้าพ่อปากแดงให้เลขแปดเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขหนึ่งเด่นเลขเจ็ดรองเลขแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดชุดสามตัวให้สามเจ็ดสองถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสี่ สี่แปด แปดเจ็ด เจ็ดแปด ชุดสามตัวให้หกแปดสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเจ้าพ่อปากแดงให้หกหนึ่งกับหกแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหกหนึ่งแปด ให้หกหนึ่งกับหกแปด หกหนึ่งกับหกแปดเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เจ้าพ่อปากแดงยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์อรดีงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์อรดีให้เลขห้ากับเลขสี่ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หกสี่ แปดสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์อรดีให้ แปดหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออกหกหนึ่งแปดให้แปดหก แปดหกเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์อรดียังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อท้าพิสูจน์ล่างงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท้าพิสูจน์ล่างให้สองชุด ชุดแรกให้เลขหก ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์ เลขหก เลขเก้า ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสี่ หกห้า หกแปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาท้าพิสูจน์ล่างให้เลขหนึ่งตัวเดียวให้เลขหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งศูนย์ ให้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ท้าพิสูจน์ล่างยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อท้าพิสูจน์บนงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท้าพิสูจน์บนให้สองชุด ชุดแรกให้เลขเจ็ด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดแปด ชุดสามตัวให้ ห้าเจ็ดแปด และอีกชุดหนึ่งให้เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาท้าพิสูจน์บนให้ หกหนึ่ง กับ หกแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้ หกหนึ่ง กับ หกแปด หกหนึ่ง กับ หกแปด เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันดูว่างวดนี้ท้าพิสูจน์บนยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อตำราเรียงเบอร์งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำราเรียงเบอร์ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสี่กับเลขห้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขเจ็ดกับเลขเก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำราเรียงเบอร์ให้ หกหนึ่ง กับ แปดหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้ หกหนึ่ง กับ แปดหก หกหนึ่ง กับ แปดหก เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ตำราเรียงเบอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยมังกรไฟงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มังกรไฟให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเก้า เด่นเลขศูนย์กับเลขเก้า ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้มังกรไฟจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อในแม๊ว,แม๊ว,แม๊วงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม๊ว,แม๊ว,แม๊วให้เลขหกตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้ หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หก สี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้แม๊ว,แม๊ว,แม๊วจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่องบน้อยขออาจารย์คมงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบน้อยขออาจารย์คมให้ชุดสองตัวให้ เจ็ด สอง เจ็ด เก้า ห้า สอง เจ็ด ห้า เก้า ห้า แปด ห้า กัน เก้า สาม กลับหัวให้ หก ห้า กับ เจ็ด หก ชุดสามตัวให้ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า สอง เก้า เจ็ด ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ งบน้อยขออาจารย์คมจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อที่บ้านไผ่เมืองพลงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้านไผ่เมืองพลให้เลขสามกับเลขสี่ถ้าเลขสามมาก็จะมี หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม ถ้าเลขสี่มาก็จะมี หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้บ้านไผ่เมืองพลจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า ชุดเด่น แปด หนึ่ง เจ็ด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ